กล้าเป็น
มาให้เห็นแค่หัวใจ เขาเป็นคนมีหัวใจนะคะ
ไปสิตัวเองก็ไม่ไปแล้วทีล่ะ
ให้เห็นเป็นหัวใจสิ ไม่ไม่ให้เห็นง่ามด่างนะ อีกคนไม่รู้การเทศะไปอยู่ตรงที่เขาไม่ให้ไป แต่ว่าถ่ายไกลๆให้เห็นทั้งหมดไอ้ครึ่งตัว
ทำไม สถูปเจดีย์นี้มี ทางลงด้วยเดี๋ยวขอลงไปดูหน่อย กลิ่น กลิ่นขี้ แข็งคาวเพียบเลย ข้างในเป็นโพรง คงไม่กล้าเข้าเหมือนจะมีกลิ่น ขี้ค้างคาวเยอะมาก เอ๊ะ แต่พระปรางมีช่องอีกแล้ว เดาว่าน่าจะเป็น ร่อง เป็นช่อง ที่เป็นโพรงลึกไปอ่ะ ข้างในพอเป็นช่องปุ๊บแล้วมันเหมือนจะเป็น โพรงทะลุขึ้น ขึ้นไปบนยอดนั่นน่ะ ทั้งสามยอดเลย ข้างในก็เมื่อกี้เข้าไปดูหน่อยกลิ่นมันอับชื้นไม่ไหวอ่ะ ค่อนข้างจะกลัวนิดนึง ใจไม่ถึงพอวันนี้รายละเอียดข้างบนก็จะมีลวดลายต่างๆนะ ก็ ความรู้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้วย ลักษณะ บริเวณแถบนี้จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นเป็นห้องโถง ไม่รู้ว่ามีไว้ทำ อะไรนะครับ แต่แอบมีรู น่าจะเป็นรูระบายเพื่อให้ลมผ่านระบายความร้อน แต่นี้มีการซ่อมบำรุง ต้นอะไรต้นโพ อ่าต้นเป็นต้นโพเพราะดูแล้วเป็นใบโพนะครับ เป็น ถ้าในเมืองเราก็จะเห็น ตึกนะครับที่ ขึ้นผุดเรียงรายเต็มไปหมดนะครับในเมือง แต่ถ้าเรามาที่นี่ไม่มีตึกครับ มีแต่ สีเขียวมีแต่ต้นไม้ มีแต่ศิลปะ ที่ถูกสร้างขึ้นเองโดย ธรรมชาติ นะครับเป็นงาน แอบสแต็ก ถือว่าเป็นงานแอบสแต็กทางศิลปะ นะครับ
รู้จักใส่หมวกใส่หมวกด้วยเด็กเนี่ย